ก็สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับเพื่อนๆวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาเหยื่อสดมาตกปลาช่อน บ่อดินกันนะครับ มาลองดูวันนี้จะได้กี่แต้ม เหยื่อก็เป็น อกไก่หัวใจไก่ แล้วก็ตับไก่แช่เลือดนะครับ ตรงนี้มีจิบอยู่หลายตัว 2-3 ตัวนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะกินไหม อ่อยเลือดไปหน่อยนึงนะครับเมื่อกี้ อ่อยเลือดไปแล้ว แล้วก็ตีเบ็ดไป2 คัน มาดูว่าจะเยอะไหม ปลามันอยู่ในป่าอยู่นะครับเนี่ย ตรงริมๆจะมีป่าเนี่ย เมื่อกี้มันออกมาจีบข้างนอกอยู่ แต่ตอนนี้มันเงียบไปแล้วเดี๋ยวผม น่าต้องไล่มันออกจากป่า เอาไม้กระทุ้งกระทุ้งให้มันออกไป ไปเจอเหยื่อมันจะกินนะครับ เรามาลองลุ้นกันวันนี้ว่าจะได้แต้มไหม โอเคครับ เข้าไปคายแล้วมั้งขึ้นมาจิบ แต่เมื่อกี้คาบสายเดินไปแล้วเนาะ ขึ้นอยู่นู่น โอ้โห ตัวเล็กแต่ก็เอา โอ้ มาแล้วตัวหนึ่ง คุณผู้ชม ดูปลาหมอตัวนี้ แม่ง ตัว พอกับปลาหมอไอ้นี่เลย ตัวใหญ่มากครับปลาหมอ โอ้โหมันกินไก่ผมไปเต็มปากเลยเนี่ย ดู ปลาหมอยักษ์ มันกินไก่ผมไปเต็มปาก จะได้แดกปลาไม่รู้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้มันลากลอดต้นไม้ไปแล้ว โอ้ยได้อยู่ครับ อุ้ยเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ผอมไปหน่อย เป็นปลาช่อนอยู่ท่านผู้ชม กินอยู่ใต้ต้นไม้ กินอยู่ใต้ต้นไม้ ปลาดาบปลาดาบ ปลาช่อนปลาช่อน ไซส์ปลาเค็ม ไซส์ปลาเค็มครับตัวนี้ มันอยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละเนี่ยเม็ดมันขึ้นอยู่ น่าจะมีหลายตัวอยู่ เกือบไปได้ ผอมไปนิดนึงแต่ว่าปลาเค็มได้อยู่ แต่ตัวแรกอ้วนนี่นะครับนี่ ตัวแรกอ้วน ตัวไม่ใหญ่แต่อ้วนแต่ตัวนี้ผอมไปนิดนึง แต่ก็เป็นทำปลาเค็มได้ครับ เก็บไม่หมดแต่เป็นปลาช่อน มาอัปเดตสถานการณ์ครับ บ่าย 2:40แล้วนะครับตอนนี้ ได้ปลาช่อนมาอีกหนึ่งแต้มนะครับเมื่อกี้แต้มไม่ใหญ่ฮะ พอทำปลาเค็มได้นะครับ ปลามันก็ อยู่ใต้ต้นไม้เงี้ยครับเพราะว่าข้างนอกมันยังไม่ออกจากป่า มันจะอยู่ล่มๆตามในหญ้าในใต้ต้นไม้ผมก็เลยมาหยอดไว้ใต้ต้นไม้ ก็มีกินสองทีแล้วเมื่อกี้วัดไม่โดน วัด วืด เบ็ดติดต้นไม้เลยหลังคานู่นเลย ไผ่พังเลย เสียดาย แต่ลองดูใหม่มันยังไม่โดนปากมันแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนเย็นๆครับรอปลาใหญ่ออกมาจากป่ามันจะออกมาจิบเยอะเลยค่อยลุ้นกันตัวใหญ่ๆนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่าตอนเย็น <coughs> ตอนนี้ก็ลุ้นใต้ต้นไม้ไปก่อน เย็นสบายๆด้วยอากาศเย็นๆลมพัดเย็นๆสบายๆปลาก็พอมีอยู่ใต้ต้นไม้ก็พอมีตัวอยู่ เห็นเม็ดมันขึ้น น่าจะเป็นปลาช่อนแล้วครับเม็ดมันขึ้น น่าจะออกจากหญ้ามา แล้วก็ว่ายหากินอยู่แถวนี้ โอเคครับรอลุ้นเย็นๆว่าจะได้ไซส์โลหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ได้ไซส์โลเลยได้ไซส์6-7 ขีดมาตัวนึง แล้วอีกตัวก็ ไซส์ป๊อกแล้วก็ปลาหมอใหญ่ตัวนึง โอเคครับ เพื่อน เดี๋ยวเราไปสลัดเลือดเพิ่มกันดีกว่า เอาให้มันฟุ้งหน่อยมันก็ได้ออกมาเยอะๆ รอมันออกมาข้างนอก รอมันออกมา สาดนี่มันจะออกไปนู่น โอ้ยสาดไปบนต้นไม้เจ็ดโต้ ท่านผู้ชม เมื่อกี้มีสายกระตุกกระตุกไปนะครับ มีสายกระตุกกระตุกไป ไม่รู้กินหรือเปล่ามันมีตัวจิบอยู่ มีสายชูชู ลองดูจะได้ลุ้นป่ะตัวนี้ โอ้ยมันขึ้นจิบแล้วอ่ะ มันกัดอยู่แต่มันยังไม่กิน ขึ้นจิบแล้ว ไม่แน่อาจจะกินนะตัวเนี้ย เมื่อกี้คาบแล้วแหละ ไม่กิน คาบ จะกินนี่ มีเม็ดขึ้นไม่แน่นะ มีเม็ดขึ้นมีเม็ดขึ้นมีเม็ดขึ้น มีเม็ดขึ้นตรงที่ทอยเหยื่อลงไปพอดี มาลุ้นกันว่าจะกินหรือเปล่า ไปครับไปครับกินแล้วกินแล้วท่านผู้ชม กินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว กินแล้ว อยู่ป่ะไม่รู้ นู่นอยู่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  อยู่อยู่อยู่ ไม่รู้คายหรือเปล่านะ โอ้มันไปไม่เสถียรเลยอะ พอแล้วนานไปเดี๋ยวไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกอุ้ย ไม่ได้แดกจริงๆเฮ้ยเอ้ย โอ้แม่งข้าไปคาย เฮ้ยปลาฉลาดนี่หว่า สัตว์ แม่งข้าไปคายเฉยเลย ว่าแล้วโอ้นี่นี่นี่ มาขึ้นอยู่นี่ โอ้ปลาฉลาด แม่งคาบไปคายเฉยเลย เหี้ย ปลาฉลาดมาก ค่อยๆไปข้าวเอาไปคายซุกเฉยเลย กินเคี้ยวสุดยอดอะ ต้องกินแบบตัวนั้นปุ๊บ ตื่นเลยสัตว์ ขายไปแล้วมั้ง โอ้โห โอ้ โห โอ้โหติดขอบปาก โอ้ โห มาแล้ว จะติดตัววะ โอ้ทาอยู่ โอ้ย ท่านผู้ชมไอ้ยักษ์ มาแล้วแต้มหนึ่งไอ้ยักษ์ ตัวนี้โลครึ่งแน่นอน ยักษ์ใหญ่ติดกอปากเลยเกือบไม่ได้ นี่ท่านผู้ชม ติดกอปาก ถ้าไม่วัดก็น่าจะขาย เพราะว่ามันกินระแวงแล้ว หลุดแล้วเนี่ย หลุดแล้ว ให้พานเบ็ดตรงนั้นมาด้วย เรียบร้อย มา โอ้ที่มันตัวไม่ใหญ่นะครับ มันตัวใหญ่เหมือนกันนะ ไซส์น่าจะมี โล3ได้อ้วนอุ๊ยโห <laughs> กิ่ง อ้วนตุ๊บเลย อ้วนสั้นตัวที่3สองตัวแรกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ได้ตัวใหญ่ละ ต้องวัดไวหน่อย เพราะปลามันโดนบ่อย สองตัวแรกน่าจะรวมกันแล้วไม่ได้โล โอ้ ได้ตัวนี้มานี่ได้เนื้อในหนังเลย โลกว่าแน่นอน เนี่ยพยม วันนี้มันมาขึ้นทางนี้หลายตัวอยู่นะครับ ขึ้นมุมนี้ ปกติที่เราตีวันนั้นผมจะตีฝั่งโน้นหลังบ้าน แต่ไม่รู้วันนี้มีตัวขึ้นป่ะนะยังไม่ได้เดินไปดู แต่วันนี้มาได้ตรงนี้เนี่ย มันได้ตรงเนี้ย มาได้ตรงที่มันมีพุ่มเนี่ย ตรงนี้ขึ้นก็หลายตัวอยู่นะไม่คิดว่าจะมีตัวใหญ่ขนาดนี้ ยังมีตัวอยู่นะเพราะเมื่อกี้เม็ดมันขึ้นหลายเม็ดอยู่ เราลองดูว่าเย็นๆจะกินไหม ตัวนี้ก็ 5 โมงจะครึ่งแล้ว ตามดูกัน